สวัสดีค่ะทุกคนเราก็อยู่ช็อป iPhone ที่ไต้หวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันว่า อันนี้คือ
怎么感觉那么重？
17 Pro Max สีส้มนะคะ คือแบบส้มจริงๆอ่ะ
这算什么？
ถ้าใช้แบบตะโกนก็คือสีส้มนะคะ
这两个颜色，这个颜色好看，比我没有，它没有想象中那么蓝，那个也没那么。
สีส้มนะ เดี๋ยวเราไปดูiPhone Air ก่อนนะคะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ iPhone Air ก็จะบางมากคือ feel ดีมาก iPhone Air คือแบบ อยากได้ iPhone Air อะทุกคนดูกล้องซิกล้องชัดไหม กล้องก็ชัดมากเลยอะ iPhone Air คือกล้องชัดมากนะทุกคนดูสิ เนี่ย
你看这个整个
สวยมากทุกคน iPhone Air คือบางมาก feel แบบ feel ดีมาก feel ดีมากทุกคนดูสิ สวยงาม เดี๋ยวเราพาไปดูสีเงินนะคะ นี่สีขาวดูสิ สีขาวสวยมากทุกคน สีขาวแบบ สีขาวคือที่สุดอะ อันนี้ Pro นะคะ iPhone Pro สีเงิน สีเงินก็คือ safe zone อยู่ แต่มันเป็นตรงนี้เป็นขาว น่าจะเปื้อนสีง่าย กระจกสีขาวโดดเกิน สีขาวโดดไป สีเงิน Pro Max ค่ะทุกคน สีเงินก็สวย เออไม่ใช่สีน้ำเงินสวยมาก แต่สีส้มคือที่สุดแล้ว สีส้มคือที่สุด สีส้มคือสวยจริง นี่แอร์ดีมาก แอร์สีขาว แอร์สีขาวคือสวยงามมาก ดูดิ feel ดีมากทุกคน แอร์สีขาว ที่สุดแล้ว ดูสีดำสิ สีดำก็สวย แอร์สวยมากเลยอะ แอร์เบาบางมาก แอร์คือสวยมาก แล้วคือขอบข้างบนเนี่ยมันไม่หนามากนะ ตรงนี้คือไม่หนานะ คือสวยอะ ถ้ามันไม่ร้อนง่ายมันก็น่าใช้อะทุกคนเข้าใจไหม กลัวแบตมันหมดเร็วอะเรื่องของเรื่องอะ แบตหมดเร็วก็คือ อันนี้17ธรรมดา สีเขียว เดี๋ยวเราจะไปดู โอเค บ๊ายบาย เราจะไปอันนี้นะคะทุกคน สวยมากเลยอะ这个颜色对呀，白色很漂亮啊，你看สีขาวสวยมากค่ะ แอร์比较漂亮啊。对呀，แอร์很漂亮，你看。Oh my god 换换换了，这个卖掉， <laughs> 这个卖掉，拜拜，再见。
อันนี้คือ Pro Max สีขาวนะคะ สีเงิน สีเงินคือที่สุดอะสวยจริงว่ะ สีเงินคือสวยมาก สวยมากจริงๆ แต่ขาวนี่มันขาวชัดไปน่าจะเปื้อนง่ายนะขาวมันเป็นกระดาษ อันนี้คือ AirPods ใหม่นะคะ AirPods ตัวใหม่นะคะ AirPods Pro ไม่ใช่ AirPods Pro 2รุ่นเดิม ไหนดู 17สิ 17 สีม่วง สวย สีม่วงก็สวย สีดำก็จึ้งมากโอ้ Pro Max แอร์ดีมากเลยอ่ะ ทำไมไม่มีใครซื้อแอร์เลยอ่ะ แอร์ลดมากเลยนะทุกคน บางมากค่ะ อีดอกอยากได้แอร์แล้วกล้องมันกล้องไม่ใช่ว่าไม่ชัดนะ กล้องชัดอะกล้องชัดมากเลยนะ อันนี้ก็ AirPods รุ่นใหม่ ค่ะ แค่นี้นะคะ ไก่ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย